อ่ะมาดูโควต้ามช.ข้อนี้กันหน่อย ข้อนี้ให้เวกเตอร์ AB มา อ่ะดูนะเวกเตอร์ AB กับเวกเตอร์ BC มา บอกมาว่าเวกเตอร์ทั้งสองเนี่ยเป็นด้านของสามเหลี่ยม ABC อ่ะเดี๋ยวเราวาดรูปสามเหลี่ยมซะนะ สมมติว่าตัวนี้เป็นสามเหลี่ยม A B แล้วก็อะไร C อ่ะเวกเตอร์ AB อยู่นี่ แล้วก็เวกเตอร์ BC อยู่นี่ อ่ะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ AB กับ BC มันน่าจะเป็นอะไรเนาะ สามเหลี่ยมอ่ะมันน่าจะเป็นอะไร มันน่าจะเป็น BA กับ BC ใช่ไหม ถูกไหมดินมันน่าจะเป็น BA กับอะไร BC แบบนี้ถูกไหมเนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นหางต่อแหละ เวกเตอร์หางต่อแหละ หางต่อหางใช่ไหม หางต่อหางถูกปะอ่ะทีนี้มาดู เขาบอกว่าอะไรกอไก่โคไซน์เนี่ยของมุม BAC แปลว่ามุม A นะ โคไซน์ของมุม A ก็คือมุมตรงไหน มุมตรงนี้ถูกไหม คืออะไร โคไซน์ของมุมตรงนี้คืออะไร เอ๊ะทำไมมันถามอย่างเงี้ยถ้ามันถามมุมตรงนี้แปลว่าอะไรดิน โคไซน์แปลว่ามันต้องให้เธอหามุมระหว่างเวกเตอร์ AC กับเวกเตอร์อะไร กับเวกเตอร์ AB ใช่ไม่ใช่เนี่ยคือโคไซน์ถูกไหม อ่ะทีนี้เวกเตอร์ AB เธอรู้ไหมอ่ะ รู้ไหมรู้ AC เธอรู้ไหม รู้ไหมไม่รู้ไม่รู้ต้องหาไง หาไง AC อย่าบอกว่าหาไม่เป็นนะ นี่มี AB อยู่เอาเขียนเร็ว AC เท่ากับ AB บวกอะไร BC ใช่ป่ะ AB คืออะไร-2 2แล้วก็อะไรดูนี่เร็ว-2 2แล้วก็
หนึ่ง
1ต่อไป BC
-1 2
-1 2แล้วก็-1อ้าวเอามาบวกกันได้อะไร
สอง
-3อย่ามั่ว4แล้วก็0อ่ะได้มาละเวกเตอร์ AC เรียบร้อย อ่ะเสร็จแล้วเธอจะหาโคไซน์เนี่ยต้องทำยังไงสูตรของเธอว่าไง ตอนนี้เธอมี AC อยู่นะเธอมี AC อยู่นะ -3i แล้วก็อะไรเนาะ 4j 0k ใช่ไหม แล้วเธอก็มีเวกเตอร์ AB อยู่คืออะไร AB เธอคืออะไรลบ 2i บวก 2j บวกเวกเตอร์ k ใช่ไหม เธอจะหาโคไซน์สูตรเธอว่าไงนะ โคไซน์คือ cos ถ้าเป็น u กับ v เธอเอามันมา dot กันแล้วเธอหารด้วย ขนาดของ2ตัวมันเป็นไงกันคูณกันแบบนี้ นี่คือสูตรดั้งเดิมถูกไหมแต่สูตรใหม่ที่เธอจะต้องพัฒนามันไม่ใช่ uv แล้วอ่ะมันเป็น ab กับอะไรกับ ac ใช่ไหม ดังนั้นโคไซน์ของมุมอะไร ของมุม BAC อ่ะครูก็จะเขียนเป็น cos ของ BAC ตรงนี้ก็ต้องเกิดจากอะไร ก็ต้องเกิดจากอะไร AB dot กันเลยเนาะ AC แล้วหารด้วยอะไร ขนาดของเวกเตอร์ AB คูณกับขนาดของเวกเตอร์
AC
AC อ่ะเขียนผิด A ขนาดของ AB คูณกับขนาดของ AC อ่ะมาจัดการ dot เลย AB อยู่ไหนวะเนี่ย AB คือลบ2อะไรเนาะ2 1 dot กับ AC คืออะไรลบ3 4อะไร0ขนาด AB คือ root อะไรเนาะ มาเลยเร็ว2แล้วก็อะไรอีกแล้วก็2แล้วก็1ยกกำลัง2ใช่ไหมแล้วถอด root ขนาด AC อะไรเร็วลบ3ตัวนี้ใช้อะไร3 4แล้วก็อะไร แล้วก็0อ้าวคิดเลขมา คิดเลขมาอ้าวได้อะไรเนี่ยเร็ว เอาลบ2ไปทำไมเนาะ ไปคูณกับลบ3กลายเป็นอะไร
8
6เอา2ไปคูณกับ4เป็น
8
8แล้วเอา1ไปคูณกับ0ได้
0
0ข้างล่างคือรูทอะไร
3 9
รูท9ได้3อ่ะอีกรูทหนึ่งข้างหลัง รูท25ได้5ใช่เปล่าข้างบนได้14ข้างล่างได้
15
15เอาไปดูสิ เหลือบขึ้นไปดูสิถูกไหม
ถูก
ถูกไหมกอไก่
ขอถูก
ถูกต่อไปขอไข่มันให้ทำอะไรอีก พื้นที่ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอะไร
ABC
สามเหลี่ยมรูปนี้ เดี๋ยวก่อนนะดิน เธอยึดรูปนี้เป็นสำคัญไปเลย เนี่ยเธอไม่ต้องมาดูรูปขวามือแล้วนะเพราะว่าเธอได้พัฒนารูปเป็นรูปซ้ายมือแล้ว ถูกไหมเนาะ รูปซ้ายมือคือตรงไหน รูปซ้ายมือคือตรงนี้ ถูกไหมเนาะ เวกเตอร์ AB ของเธออยู่นี่ ใช่ปะแล้วก็เวกเตอร์ AC ของเธออยู่นี่ใช่ไหม ถูกไหมเนาะ ถูกไหมแล้วเธอจะหาพื้นที่อะไร ปกติถ้าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเธอก็ เป็นแบบนี้ถูกไหมถ้าเป็นพื้นที่ นี่อ่ะเดี๋ยวเขียนก่อนดิน พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C อ่ะสมมุติตัวนี้มี D ด้วยมี D เธอก็ใช้ ขนาดของอะไรเนาะ AB cross กันแหละ AC ได้เลยถูกไหม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะใช้สูตรนี้ ใช่ปะกูจะได้พูดทีเดียวเธอยังไม่เคยเจอถูกปะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเธอทำแบบนี้ไอ้ตรงคอร์สเธอทำไง ตรงคอร์สทำไง เธอก็ไปเขียน I J K และเขียนองค์ประกอบของเวกเตอร์ AB องค์ประกอบของเวกเตอร์ AC เสร็จแล้วเธอหา determinant ถูกไหม หา determinant เสร็จเธอก็เอาเวกเตอร์ที่ได้มาหาขนาดอีกทีหนึ่งเธอก็จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้ถูกไหม แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องของเรา ถ้าเป็นกรณีของสามเหลี่ยมนะดูนะ อ่ะพื้นที่กูเขียนตรงนี้ได้ไหม กูเขียนตรงไหนได้เนี่ยเนาะ พื้นที่สามเหลี่ยม A B C เธอก็ต้องใช้1ส่วน2ใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรเนาะขนาดของเวกเตอร์ AB cross กันเลยเนาะ AC เหมือนหาร2เข้าไปใช่ไหม ถูกไหมอ้าวได้อะไรดินแล้ว อันตัวนี้ครูทดก่อนได้ปะครูไปหาอะไรก่อน ครูไปหา AB cross กันเลยเนาะ เวกเตอร์ AC ก่อน อ่ะมาเร็วช่วยกัน เวลา cross ทำไงดินเร็วอยู่นี่นะดูตรงนี้นะ เวลา cross ให้เขียนอะไร I แล้วก็อะไร J แล้วก็อะไร K อ่ะทำเร็ว I J K ต่อไปเวกเตอร์ AB องค์ประกอบมันคืออะไร AB แปลองค์ประกอบมันสิ อยู่ไหนเนี่ย AB -2 แล้วก็อะไรเร็วอยู่นี่นะตัวนี้ใช่ไหม-2 2 1ใช่ไหมเนาะต่อไปเวกเตอร์ AC องค์ประกอบคืออะไร-3 4อะไร0อ่ะหา det ทำไงดิน เขียน I หลักตรงนี้หลักที่1เขียน J หลักที่2 2 4อ่ะหา det มาคูณทะแยงเร็ว อย่างไว คูณทะแยง คูณลงเครื่องหมายเหมือนเดิมได้อะไรเร็วเจอ0ได้0คูณลง-3อะไร -3 J ตามทันไหมคูณลงอีกเร็วได้อะไร
ลบแปด
ลบ 8k อ่ะต่อไปคูณขึ้น
ลบหก
ลบ 6k กลายเป็นอะไร
บวกหก
บวก 6 คูณขึ้นอีก
ลบสี่
ตัวนี้ 4i ก็กลายเป็นลบ
สี่
4 เวกเตอร์ i คูณขึ้นเจอ 0 ได้
ศูนย์
อ่ะหักล้าง ลบ 4i กี่ j
ลบสาม
ลบ 3j กี่ k
ลบสอง
ลบ8บวก6กลายเป็นลบ2เวกเตอร์ k อันนี้คืออะไรเนาะอันนี้คือ AB cross อะไร AB cross อะไร AC อุ้ยเขียนเบี้ยว ต่อไปเธอเอาไปหาขนาดทีเนี่ย เอาไปหาขนาด แล้วเธอก็หารอะไร หาร2ขนาดคืออะไรรูทเอามาเร็วขนาดหายังไง ขนาดหาไงเร็วช่วยกัน เนี่ยเวกเตอร์เนี่ยนะ ที่เธอ cross กันมาเรียบร้อยเนี่ยเธอหาขนาดเป็นไหมหาไม่เป็นนี่ไปเกิดใหม่เลยนะ <laughs> ตายนะ ลบ4ตัวนี้ก็ใช้เป็น4กำลัง2ได้ไหม
ได้
ลบ3ใช้เป็น
สามกำลัง
ต่อไปลบ2ใช้เป็น
สองกำลังสาม
ถอด root มาเร็วๆได้เท่าไหร่16บวก9เป็น25 root 29บังเอิญไม่ติดลบนะเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องใส่แอปเลยแล้วหารอะไร หาร2ไปดูสิ เขาบอกว่ามันไปเท่ากับขนาดของ u เอาเวรกรรม u อยู่นี่โหให้คิดไม่จบไม่สิ้น โควต้ามชนี่ ต้องไปหา u อีก ขนาด u เร็ว root อะไรเร็ว2กำลัง
สอง
อันนี้อะไรเร็ว
สามส่วนสอง
กำลัง
สอง
อะไรอีก
หนึ่งกำลังสาม
คิดเลขมา ไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ย4
เก้าส่วน
9ส่วน4 1รวมกันเป็น5บวก9ส่วน4 5คืออะไรส่วน4 20ส่วน4บวก9ส่วน4เป็น
29ส่วนสี่
รูท29ส่วน4ถอด รูท4ได้2ไปดูซิ ขนาดของเวกเตอร์ u มันเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ไหม รูท29ส่วน2ตั้งสตินะ ไม่เท่าหรอ
เท่า
<laughs> เธอตื่นได้ละนี่เป็นตารางแหละ ตารางอะไรตารางหน่วยใช่ไหมพื้นที่นะอย่าลืมใส่หน่วย เนี่ยทำไปทำมาออกมาเท่าไหมเท่านะไปข้อนี้ตอบอะไร กอถูกและขอถูก นะก็เลยตอบข้อที่1แม่ใช้พลังงานเยอะไหมข้อนี้